ไว้พุ่นไว้พุ่น มันจะเงินแบบ
สบายดีเด้อ เอฟ ซี น้องนนท์ดาวสุขุสุคนเนาะสบายดีเด้อ เอฟ ซี ของสะแพรสบายดีอีพ่ออีแม่เด้อ
ขอบอกความสื่อพี่น้องเจ้าก็สีแนมกล่องได้
สุขุสุคนเด้อมันนี่ก็กลับมาพบมาพอกับสาวแพรวาสาวสารวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตาเอกก็ย่างวนไปเวียนมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันข่าวพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวน้ำกันมากินข้าวน้ำกัน
เสียงยังไง
ฝนตกกูจักเฮ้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 มาตากผ้าบ่ฝนตกบ่ อีเฮ้เฮ้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องฝนมาอะไรพวกคุณไปเก็บผ้าซะหมด
ตกใจ
stop stop ฝนตก stop ก่อนบางยานี่วิ่งกระเจิดกระเจิยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชาวแพรขอรีวิวกันเด้อน้องนดรีวิวไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สม
สมมู
สมหมูแหนมนะคะแหนมนะคะ นี่น้องนดทำเองกับมือนะคะ เนี่ยแล้วก็
ตำตัว
ส้มตำยั่วๆนะคะตำหมักตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเพลน้ำกันเด้อกินข้าวเพลตอนบ่ายโมง ข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆมันข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวจ้า
แซ่บเนาะ เขาเรื่องแซ่บด้วยนะ
อืมมันงามเนาะทั้งงามทั้งหนิ่มเนาะ
งามดี
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมผมพี่น้อง
บุรี ถิ่นนี้ยังฟังในส
เจียว
เวียงจันทน์เสี
มาพี่น้องปกติสิบอกเขาให้กินกินเนาะใหญ่เนาะมีเวลาเนาะ
คืนนั้น ลาตรี
วันนี้ก็ไปเฮ็ดบุญก็ไม่ใช่แพ้บ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้อง
ไปไหว้พระคือ
ไปถ่ายคือ
ว่าสิย่างไป บอนใส่จักยี่สิบบาทสามสิบบาท
เป็นไงวันนี้เขาบ่คอยเนาะ
ที่เพิ่นเหยียบไม้อันนั้นซอสอันอันไม้อันเด้เสียบไม้
ใจใฝ่ฝัน
แต่พอดีว่า วันเสาร์เออวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง
อาทิตย์ มันมีกระถิน
สิพากันไปใหม่วัดไกลๆนี่สวนธรรมเนาะ
วัดยังว่า
ศาลาธรรม
จำปาเบ่งขาวสาวลาวพี่น้อง
แปลกด้วยพี่น้อง กลับอยู่ก็
อดเสกอง
ถ้าแพ้เป็นกระเพาะที่กินสมโม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางบางคนอยากบาดครับเขาบ่เห็นว่าแพ้กินยัง
หน่อยเถอะ หนูเกี่ยวแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวขอขอจบคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวที่ได้ถ่ายของเด้อ เนี่ย ฉันต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe นะคะ
ใช่
ที่สำคัญอย่าลืมโฆษณาน้องนุชดาวด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งที่แพรด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องของ
แพรวา
แพรวาสาวสารวันด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องนุชนะคะทุกๆคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วก็บ๊ายบาย
อย่าลืมโฆษณาน้องนุชนะคะ น้องนุชจะได้มีเงินซื้อขนมให้พี่แพรกินนะคะบ๊ายบายค่ะ
กดกดกด
เอ็งอยากขาคือว่าน้องคน พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใช่ลูกฟ้ามันดังลูกฟ้าร้อง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรดูได้ลูก
ตั้งผัวพอดี
ล้านดวงขอน้อมนมัสกา
เออก็ตั้งพัวพ่อแม่พี่น้องน้องรถตั้งพัวบัดนี้
ขาเก่ง
คำใสคำ
หาพัวใหม่ จ้ะ
ทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน
เดี๋ยววันวันหนึ่งสักวันหนึ่งมาพากัน
สาละวัน
นินทาเรื่องพัวให้เอื่อยฟัง
นานเมืองไดโน
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับน้องนดดาวซูเปอร์สตาร์เมืองลาวเพิ่น
เบ่งขาว
เขาเอิ้นว่าหยังเอ้ย
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เออยูทูบเบอร์เมืองลาวพ่อแม่พี่น้องยูทูบเบอร์
นวลน้องงามเทนอเจ้า
สมนี่คืองามปะ งามเนาะ
อัตตปือยะเห็นแล้วอาย
งามแบบธรรมศาสตร์เนาะ
พี่น้องเอ้ยขอรีวิวเดฟสม
หาย
ได้รีวิวเลยรีวิวผู้ใดสนใจสั่งใดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้คู่
ผู้ใดสนใจสั่งใด
ไป
ร้อยยี่สิบบาท
ห่อละยี่สิบบาทน้องนดเฮ็ดเองกับมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บๆเนาะ
แซ่บขนาดนี้ แซ่บเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้ได้กินเซย
เมื่อคืนนี่คอยเลาะคอยเลาะไปอย่างเลยเมื่อคืนนี่ก็สมนะ
เนาะ
อากาศมันมันแดดได้เหมือนว่า แซ่บดีพี่น้องเลยมาเด้อ
ถ้าแพ้กินแต่หมูได้พี่น้องเอ้ยบ่กินได้นั่ง
บุบกินนัง คอยไปคนหนึ่งเห็ดหอโซโม่กินแต่โซโม่ของบ่กินเลยนะ
ลองหมักแหนม อยากเห็ดแหนมกิน
ฝาห้องฝาห้อง อะไรลูกอะไร โอเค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  พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ่ะบางยานี่น้องมาอ่ะน้องตกใจเสียงขาห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตกใจยังเสียงดังบ่
ก็เด้อเบรกไว้อืมตกใจ
เมฆลอยกระจายสายลมพัด
แล่นมาหาเอื่อยเพิ่นเอื่อยเพิ่นก็พากันกินข้าวอยู่ข้างนอก
ก็ลองกินเนี่ย
งามแท้เมืองลาว
กินหนึ่ง
แวววาวสวยสะดุดต
อร่อย ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มาสวัสดีกล้องยัง
า
สวัสดีครับ
ลูก
สาลีสำเน
โอ้ยน่ารักมากเลยน้องพี่แพรพี่นุชเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
ไม่มีผงไม่มีหมูลองชิมดู
อุดมใสบ่แก้วน้ำทาสมสาวป่าซามีสุขทั้ง
นัวไหม นัวเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อแซ่บขนาดที่มือน้องนุชดาว
โอ้ สมคืองามแท้
เขตแคว้นแดนใ
ส้มตำ มา
ตัว
ดหาใสเทียบ
ตัว ห่อแหนมห่อสมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของน้ำคาน
ของแสบบ้านเฮา
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ใจเมืองหลวง ไสย
โอ้ยหอย
บุรี
พออิ่มแล้ว
ถิ่นนี้ยังฟังใน
เริ่มอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เวียงจันทน์เสียงขวางจากมา
เริ่มอิ่มแล้ว
เมื่อข้าวเหนียวเปล่า
แสนห่วงคืนนั้น ลาตรีเสิร์ชสันเวียงจันทน์
ของเหลืองอ่ะเนาะ
แม่บอกว่าไม่เอา
หลวง
น้องแหละมันกินเราประจำ
ใจหลายล้านดวง ขอน้อมนมัสการ
ได้
บริคำใสคำมวล
แต่กล้าไม่กลัวอะไรเลย
ทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน สวรรณเขตพิสาละวัน
ก็ดูทีวีกับหนูไงลูกเจ๊กล้าไม่วิ่งออกมา
ตำนานเมืองไดโนเสาร์
ด้านในห้องหลุดในห้อง
จำปาเบ่งขาวสาวลาวพี่น้อง
ไปแล้วมันหาย
คิดฮอดเซกอง นวลน้องงามเท
ไม่กลัว
นอเจ้า
ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกผ่าเหาะ
อัตตปือเอ้ย
ฝนได้อยาก วิ่งอยู่ดีๆก็วิ่งออกมาห้ามเดียว ย่านผ่าห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะแพร่ก็สิปิดคือกันเลยสะแพร่ก็ย่านผ่าห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กา
อืมก็เก็บคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้ออิ่มเขาละ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อ
อะไรลูก
สบายดีพอเด้ออยู่เมืองลาวเด้อผ่าก็ห้อง แห้งคนก็ต้องแห้งแหละสบายดีเด้อบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า